สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับกี้ที่ช่อง xs channel อีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้ค่ะกี้อยู่ที่ร้าน Dualtron Thailand ค่ะ ข้างๆกี้นี้นะคะ ก็เป็นพี่อ้วนจาก Dualtron Thailand นะคะ วันนี้ค่ะเพื่อนๆพี่อ้วนนะคะ ชวนกี้มาดูรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ รุ่นใหม่จากแบรนด์ dualtron ค่ะ ซึ่งก็คือเจ้าคันนี้ค่ะเพื่อนๆเป็น Dualtron City นะคะ ซึ่งเป็นรถรุ่นใหม่จากแบรนด์ dualtron ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ของแบรนด์ dualtron ยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือเจ้า Dualtron City ค่ะเพื่อนๆหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ จากที่กี้เห็นนะคะเพื่อนๆจุดเด่นของเขาก็คือล้อค่ะ ล้อของเจ้า Dualtron City นี้นะคะ ใหญ่กว่าล้อ dualtron รุ่นอื่น ๆเลยนะคะ ที่กี้เคยเห็นมานะคะเอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าสเปคของเจ้า Dualtron City เป็นยังไงบ้างนะคะ พี่อ้วนคะพี่อ้วนช่วยบอกกี้หน่อยค่ะว่า Dualtron City มีสเปคเป็นยังไงบ้างคะ
ตัวนี้จะเป็นเอ่อรถ หกสิบ โวลต์
ค่ะ
เอ่อขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์และ
ค่ะ
ยี่สิบ แอมป์รุ่น
อ๋อ เราเลือกได้ใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่เท่าไหร่คะ
คันนี้สำหรับคันนี้มีความจุที่ ยี่สิบห้า แอมป์
อืม พี่อ้วนยี่สิบห้าแอมป์เนี่ยทำระยะทางได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้า แอมป์เนี่ยระยะทางจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ โลบวกลบขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้ขับขี่
อืม อืม ค่ะ รวมไปถึงเส้นทางอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะพี่อ้วน
ครับใช่ครับ
อืม แล้วความเร็วล่ะคะพี่อ้วน
ความเร็วจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม เท่ากับ Dualtron Eagle Pro กี้เลยเนาะ
อืมน้อยกว่านิดหน่อย
ประมาณ น้อยกว่านะคะ พี่วันคะแล้ว option อื่นๆนะคะของเจ้า Dualtron City มีอะไรบ้างคะเพราะว่ากี้เห็น option ตรงนี้ค่ะมีปุ่มอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
ได้เดี๋ยวเราลองมาดูตั้งแต่ข้างบนเนาะ ด้วยด้วย ด้วยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นเป็นตัว control ตัวปรับเป็นรุ่นใหม่ละคล้ายจะคล้ายๆกับพวกรถรุ่นที่มันเอ่อตัวใหญ่ตัวสูงขึ้นอย่างพวก Storm Thunder ทู
อืมอย่างขั้น อ๋อค่ะ
เอ็กซ์ ทู อะไรพวกนี้ ตรงนี้จะสามารถเลือกโหมดของตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวด้วย
ค่ะ อ๋อไฟเลี้ยวอยู่ด้านหลัง
ใช่จะมีไฟเลี้ยวด้วย
อ๋อค่ะ
จะมีไฟเลี้ยวซ้ายขวา อ่า
อ๋อ
แล้วก็มีไฟเบรก
โอเคค่ะ
อ่า มีไฟเบรกกระพริบเพราะนั้นน่ะรุ่นนี้ค่อนข้างแบบขี่กลางคืนปลอดภัยมาก
ค่ะพี่อ้วน
เพราะว่า
อืม
สีสัน
จริงด้วย
สีสันเยอะมากเลยรุ่นนี้
จริงด้วยค่ะพี่อ้วนกี้เห็นไฟหลายจุดมากเลยค่ะไฟ แอล อีดี
ใช่เพราะว่ารุ่นนี้มันมันมันเหมือน colorful มากๆ แล้วก็สามารถปรับสีสันได้เออเยอะมากเลย
อืม
เพราะว่ามันค่อนข้าง colorful ทุกจุด จะมี
อืม
เอ่อไฟ อาร์ จี บี ให้
อืมค่ะ
คือแทบจะไม่ได้ต้องตกแต่งระบบไฟกันเลย
กี้เห็นเนี่ยรอบคันเลยค่ะพี่อ้วน
ใช่ อย่าง swing arm นี่ก็มีไฟเป็น built-in เลย
อ๋อค่ะ
บางคนหลังก็มีไฟ อ่าตรงคอก็มีไฟ ตรงแถบข้างเลี้ยวซ้ายขวาก็มีไฟ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นรุ่นเดียวที่ที่มีไฟออกมา เยอะขนาดนี้
อืมพี่อ้วนคะ
ใช่
ต่อไปมี option อะไรเพิ่มอีกคะ
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ on off ระบบไฟเราสามารถมีปุ่ม on off ทั้งหมดเลย
อืมค่ะ
แล้วก็ในปุ่มของ Eco Turbo ก็ยังมีอยู่
ค่ะ
คือเราอยากจะ ขี่ step แบบ Eco ช้าๆก็ได้
อืม อืม
จะต้องการเทอร์โบเร็วก็ได้ แล้วเราก็มีแตร
อืม ค่ะ
ค่อนข้างดังมาก
อ๋อ ดังจริงค่ะ
คือดังมากเอ่อ ไม่ต้องกลัวเลย เสียงขนาดนี้เนี่ย รับรองว่า อยู่ไกลๆเนี่ยก็ได้ยิน
ค่ะแล้วตรงปุ่มกลางนี้อะไรคะพี่อ้วน
ตรงปุ่ม ตรงปุ่มกลางจะเป็นไฟคล้ายๆไฟ ไฟผ่าหมากเป็นไฟขอทางอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าเนี่ย อ่า
เป็นไฟผ่าหมากนะคะ
ใช่ เหมือนเหมือนของรถยนต์
ค่ะพี่อ้วน
อ่า แล้วเราก็ลองมาดูด้วยระบบล็อกคอ ก็ยังเป็นระบบล็อกคอให้ระบบล็อกคอมาเป็น
อ่า
twin lock ล็อกคอสองชั้นเหมือนเดิม
ค่ะพี่อ้วน
อืม แล้วส่วนไล่ลงมาเนี่ย
ช่วง
เรามาดูชุด ชุดคอเนี่ย ชุดคอเนื้อตัวเนี้ยสำหรับรุ่นนี้เลย เพราะว่าคอตัวนี้เนี่ยจะเป็น เอ่อเป็นมิเนียม
อืมค่ะ
เป็นมิเนียมซึ่งซึ่งทำมาสำหรับโมเดลนี้เลย
อืมค่ะพี่อ้วน
ค่อนข้างเอ่อสวยงามแล้วก็แข็งแรงมาก
ค่ะ พี่อ้วนคะจุดเด่นของเขาที่กี้เห็นตั้งแต่แรกเลยนะคะก็คือล้อ
อืม
ล้อของเขาขนาดเท่าไหร่คะ
ล้อตัวนี้ล้อสิบห้านิ้ว
สิบห้านิ้ว
ใช่ล้อล้อใหญ่มากแล้วก็มัน มันจะทำให้การขับขี่เนี่ย ในเรื่องของการข้ามสิ่งกีดขวางหรือว่า ลงหลุมลงฝาท่ออะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะนุ่มนวลแล้วก็สะเทือนน้อยมากรุ่นนี้ถ้าคือถ้าคนชอบความนุ่มนวลเนี่ยมันตอบโจทย์เลย
อืม มันก็ อืม
ตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบแบบ soft soft สบายสบาย
อืมต่อไปค่ะ เบรกของเขาเป็นแบบไหนคะ
เบรกของเขาก็รุ่นนี้จะให้มาเป็นเบรกเอ่อน้ำมันเลยเป็นเบรกไฮดรอลิกหน้าหลังเลยคือคือพูดง่ายๆว่าให้มาแบบครบเลย
เบรกน้ำมันค่ะ ค่ะและต่อไปค่ะพี่อ้วนกี้อยากจะรู้ค่ะเดี๋ยวพี่อ้วนช่วยสรุปให้หน่อยนะคะว่าจุดเด่นของเจ้า Dualtron City นี้มีอะไรบ้างคะ
จุดเด่นตัวนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจาก จาก Dualtron รุ่นอื่นๆนะนะที่เห็นได้ชัดเลยคือเรื่องหนึ่งขนาดของล้อ
ค่ะพี่อ้วน
อ่าขนาดของล้อที่ใหญ่กว่านุ่มนวลกว่าพวกนี้จะค่อนข้างแบบฉีกแนวจากจากสกูตเตอร์
อืม อืมค่ะ
ทั่วไปแล้วก็สกูตเตอร์ของ Dualtron รุ่นอื่นๆแล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ
แบตเตอรี่ที่มันเป็นแบตเตอรี่ลักษณะของการ swap ออกมาได้ คือรุ่นนี้ถอดแบตออกมาได้นะ
อ๋อ จริงเหรอคะพี่อ้วนช่วยทำให้ดูหน่อยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกี้ลองดูกัน นี่มีกุญแจ
ค่ะ
เราสามารถบิดกุญแจ เปิดฝา
อ๋อ
อ้าวยกแบตออกมานี่เราก็แค่ดึงปลั๊กนี้ออก
ค่ะ คือ ค่ะ
เราก็ยกแบตออกมาได้เลย
ค่ะเราเอาไปชาร์จก็คือเหมือน
ใช่เอาไปชาร์จที่บ้านก็ได้หรือว่าต้องการยกขึ้นรถแล้วเอาแบตเตอรี่ออกเพื่อ ลดน้ำหนักของตัวรถลง
อืม อืมค่ะพี่อ้วน
อืมเพราะแบตเตอรี่มันก็จะมีน้ำหนักประมาณสักเก้ากิโลประมาณเก้ากิโล
เก้ากิโล ค่ะแล้วรวมๆแล้วรถคันนี้จะหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่อ้วน
รถคันนี้น้ำหนักใช่ไหมครับน้ำหนักตามสเปคที่ที่กล่องเนี่ยเอ่อหรือว่าที่โรงงานระบุมาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า โล
สี่สิบเอ็ดจุดเก้าโลอืม
ใช่ ไม่ไม่ ไม่มากกว่า Thunder
อืมพอๆกันเลย
Thunder จะหนักกว่านี้นะ Thunder หนักกว่านี้
อ๋อแต่มันดูว่าเป็นรถขนาดใหญ่นะแต่ว่าน้ำหนักเบานะคะพี่อ้วนอย่างนี้ก็สามารถขนอ่าสามารถพกพาไปไหนก็ได้น่าจะสะดวกนะคะ
ใช่ ใช่แต่มันจะรุ่นนี้ก็จะจะยาวนิดนึง
อืม
ในเรื่องความยาวเขาอาจจะยาวกว่าแต่ว่าเพียวมากรุ่นนี้จะเพียวมากอาจจะดูยาวนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของ
ค่ะพี่อ้วน
เอ่อผู้ที่ต้องการเคลื่อนย้ายหรืออะไรเงี้ยมันมันเอ่อมันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับคนที่ต้องการเอาไปไหนมาไหนด้วย
อืมค่ะ
แต่มันอาจจะไม่ได้รถขนาดเล็ก
ค่ะ
อืม
งั้นเราต้องเลือกให้เหมาะกับเรามากที่สุดนะคะสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้า พี่อ้วนคะ พี่อ้วนคิดว่าเจ้า Dualtron City คันนี้นะคะ เหมาะกับผู้ใช้กลุ่มไหนบ้างคะ
อืมจริงๆแล้วไอ้ Dualtron City เนี่ยออกแบบมาให้สำหรับผู้ที่ต้องการความนุ่มนวล
อืมค่ะ
มากๆแล้วตรงนี้เขามีความนุ่มนวลเป็นพิเศษแล้วก็ในเรื่องของเขาจะค่อนข้างดีไซน์เนี่ยใหม่หมดทั้งคันเพราะฉะนั้นน่ะผู้ที่ต้องการความล้ำสมัยทันสมัย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในแบบเหมือนกับขี่ไปก็ไม่มีสกูตเตอร์อย่างนี้ในตลาดเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดี
ถือว่าเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะคะ จากแบรนด์ Dualtron ที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองกันค่ะว่าที่พี่อ้วนบอกว่ามันให้ความนุ่มนวลกว่ารุ่นอื่นๆ เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวกี้ไปลองให้ค่ะ สำหรับการลองขี่เจ้า Dualtron City ครั้งแรกนะคะ ความรู้สึกแรกของกี้เลยนะคะ เป็นรถที่ขี่ง่ายมากๆเลยค่ะ เวลาออกตัวนะคะก็ทำได้ smooth มากเลยค่ะ ขี่ลงฟุตบาทนะคะ แทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเลยนะคะ ด้วยความที่ล้อมีขนาดใหญ่นะคะ เวลาที่เราขับผ่านเนินผ่านลูกระนาดนะคะทำได้นุ่มทำได้นิ่งเลยค่ะ ความนุ่มนวลของช่วงล่างเอาไปสิบกะโหลกเลยค่ะ Dualtron City นะคะ เป็นรถสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อใหญ่ที่สุดที่กี้เคยขี่มาเลยค่ะ กี้ว่านะคะมันเป็นรถที่เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆค่ะ เป็นรถที่ขี่ง่ายขี่สบายเลยนะคะ และที่โดนใจกี้สุดๆเลยนะคะ นั่นก็คือไฟค่ะ ไฟของเจ้า Dualtron City นี้นะคะ built-in มาแทบจะรอบคันเลยนะคะ แม้แต่ใต้ท้องรถก็ยังมีค่ะ ดีไซน์ออกมานะคะได้สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นรถที่ไม่ต้องไปติดไฟเพิ่มเลยนะคะ แค่ที่มีอยู่ก็อลังการมากๆแล้วค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ เจ้า Dualtron City เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ขับขี่ง่าย ช่วงล่างนุ่มค่ะ แล้วก็แทบจะไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ จากแบรนด์ Dualtron ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะลองรถนะคะ ก็ทักไปทาง Dualtron Thailand ได้เลยค่ะ ข้อมูลของร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะ วันนี้กี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับคนที่กำลังมองหาสกูตเตอร์เอาไว้ใช้ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ